แอฟบอกความจริงน้องปีใหม่ทุกอย่าง นนกุลเป็นอะไรกันกับแม่ ไม่อยากจะให้ลูกรู้จักคนอื่น และทำเอาแฟนๆใจฟูกันความน่ารักและแสนดีของพระเอกหนุ่มอย่างนนกุล ณัชนนท์ไปตามกัน หลังจากออกมาเผยโมเมนต์ควงกันกับแอฟไปฉลองวันวาเลนไทน์สุดหวานแถมก็ยังได้ใส่ใจด้วยกันเป็นพาร์ทเนอร์ของน้องปีใหม่ และลูกสาวของสาวแอฟไปร่วมดินเนอร์ด้วย และก็มีของขวัญให้ด้วย จนแฟนๆก็ชื่นชอบและสนั่นทั้งโซเชียล แม้จะยังได้ยินคำตอบจากแฟนๆจากปากทั้งคู่ว่า แต่พระเอกนนกุล ณัชนนท์นั้นก็บอกชัดเจนต่อหน้าสื่อแล้วว่าพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปกับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรอย่างแน่นอน ล่าสุดในรายการแฉแอฟทักษอรก็ได้ยอมเล่าถึงจุดเริ่มต้นครั้งรักครั้งนี้ก็เริ่มจากการและทดลองก็เป็นแฟนกันในซีรีส์คุยกันต่อบทวันละ 15 นาทีแต่สู่การเป็นคนรู้ใจในวันนี้ และแอฟก็ปล่อยให้ความรู้สึกปล่อย ไปตามฟินมากกว่า และตอนนี้ก็แฮปปี้มากๆค่ะ และความรักครั้งนี้ก็น้องปีใหม่ก็รับรู้ทุกอย่างว่าฝ่ายชายก็เป็นอะไรกันกับแม่ เพราะว่าตอนแรกๆก็เริ่มสนิทกันฝ่ายชายก็ทำเอากิจกรรมด้วยกันกับน้องทั้งที่ตีแบดบ้างเล่นเมทีเวบ้าง กลายเป็นว่าส่วนหนึ่งของแก๊งเลย เราก็ได้เปิดไม่ได้ปิดบังอะไรลูกเลย ฝ่ายชายก็ชัดเจนกว่า และก็ไม่ได้เหมือนกันกับเพื่อนแค่เป็นแม่คนอื่น เราก็จะบอกเขาไปตรงไปมา และสนิทกันไม่อยากจะให้ลูกได้ยินจากปากของคนอื่น